อย่างสูง กระผม ได้ทราบข่าวคนเขาพูดกันที่โบราณกล่าวว่าการสร้างบ้านถ้าหากว่าหันบันไดไปทางทิศตะวันตก จะทำให้การทำมาค้าขายไม่ดีขึ้นหรือว่าอยู่ไม่เย็นเป็นสุข ในเรื่องนี้ในทางพระพุทธศาสนามีกล่าวไว้อย่างไรหรือไม่ ขอความเห็นของหลวงพ่ออธิบายเพื่อความสบายใจของลูกๆด้วยเถิดขอรับ
พระพุทธเจ้าไม่เคยพูดเลยนะ
อ๋อ
นะ
ไม่มีในพระไตรปิฎกเลยนะเรื่องนี้นะ
ไม่มี มีแต่กุฏิพระ
กุฏิพระเหรอครับ
กุฏิพระแต่บอกวิหารที่เป็นโทษคือวิหารที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก
โอ
เพราะต้นเย็นร้อนนั่งไม่เป็นสุข
ครับอ๋อ
ตอนบ่ายแดดส่องไง
อ๋อ พี่โธ
อ่านั่นจริงๆความหมายทั้งนั้นจริงๆ
พี่ครับ อ๋อ
เพราะตอนบ่ายเราต้องการพักผ่อนใช่ไหม
ครับครับ
มันก็แดดส่องเข้าไปไม่ไม่มีที่พักผ่อน
อ๋อ
พระพุทธเจ้าถือจุดนี้นะ
ครับครับ
ไม่ไปเกี่ยวกับเรื่องผีต่างๆ
แต่ถ้าเรื่องของชาวบ้านแล้วไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคุณพ่อ
ท่านไม่เคยบอก
อ๋อ
ปัจจุบันก็มีปัญหาตอนบ่ายรับแขกไม่ไหว
เพราะว่าอะไรแดดร้อนเหมือนกันเลยครับ
แดดร้อน
ครับครับ
แต่นี่ถือว่าการค้าขายไม่ดีเนี่ยไม่จริง ลองขายถูกๆสิ
นี่นี่ฉบับไหนฉบับวัดท่าซุงเลยเนี่ย
ใช่เอาโตเขาบอกขายไม่ดี
อ๋อ ไหนไหนแล้วยกตัวอย่างที่ขายยังไงถึงจะเรียกว่าขายดี
สมมติเขาขายหนึ่งบาทเราก็ขายยี่สิบสตางค์
ครับ โอ้โห
ให้รู้ที่ว่าจะขายไม่ได้
โอ้โห
อ๋อ
ถึงบันไดจะไปทิศไหนก็ไม่สำคัญอย่างนี้นะ
ใช่ ไม่มีบันไดยังขายได้เลย แต่กายขึ้นไปซื้อ
ครับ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 
เอาต่อไป
ก็เป็นอันว่าเรื่องนี้ ไม่เป็นอะไรนะ
ไม่มีอะไรจ้ะ
ครับขอให้สบายใจได้
ไม่ไม่เป็นภัยนะ
ครับครับครับ กราบเรียนถามหลวงพ่อที่เคารพอย่างยิ่ง แหมนี่เลขกระดาษเช็ดตูดเขียนเลย <laughs> ดีจริงๆ
อ๋อเหมาะการเข้าส้วมเพิ่งออกมาจากส้วม
ครับเช็ดชู่เหรอ เช็ดชู่เช็ดตูดด้วยเหมือนกันเหรอมันนิ่มๆเหมือนกันนะ อ่าล็อกเก็ตที่หลวงพ่อแจกกับลูกๆทั้งหลายเวลาถวายสังฆทานนั้น ของกระผมไปพลิกดูด้านหลังแล้วปรากฏว่า มีพระบรมสารีริกธาตุฝังอยู่ แต่คนอื่นจะอย่างไรนั้นก็ไม่ทราบ
ไม่ใช่
ขอเรียนถามหลวงพ่อว่าล็อกเก็ตรุ่นนี้ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือเปล่าขอรับ
ฉันไม่ได้บรรจุนะ ถ้าใครได้แสดงว่าท่านเสด็จมาโปรดเอง
โอ้
แต่คืนบรรจุก็สวย
เอา ครับครับทำไมฮะ
ดีไม่ดีก็ทำหล่นบ้างบางที่ต่ำบ้างบรมธาตุมันแย่นะไม่ได้อยู่
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้บรรจุแต่ว่า
อย่างนั้น
ถ้าใครสมควรท่านก็เสด็จมาโปรดเองก็มีพระอยู่รุ่นหนึ่ง
ครับ ครับเป็นไงหลวงพ่อฮะ
แบบนี้เขารับไปต่างคนต่างเห็นพระบรมสารีริกธาตุในกล่องในใน ในในที่เขาเรียกนะในองค์พระเจ้า
ที่องค์พระอ่าครับครับ อ๋ออย่างนี้ก็ต้องถือว่าเป็นบุญของผู้รับนั่นนะ
ก็ถือว่าผู้รับเป็นบุญและบุญเขามีอยู่ควรในการสงเคราะห์
ครับ ครับครับ เนี่ยก็คืนนี้ก็ไปนั่งแกะกันดูเลยนะ <laughs> สงสัยนะ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง แม่กระผมเสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้วเป็นโรคกระเพาะโลหาร อะไร โรคอาหารกระเพาะกระเพาะโรคอาหาร เมื่อคืนที่แล้วคุณแม่ได้มาเข้าฝันว่า คุณแม่นั่งสมาธิ รอบๆตัวคุณแม่มีกองฟืนวางอยู่ครู่เดียวไฟก็ลุกไหม้กองฟืนทั้งฟืนและแม่ไหม้เป็นอันว่าแม่ตายเป็นวาระที่สอง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วกระผมอยากจะขอความกรุณาหลวงพ่อว่า จะทำบุญทำกุศลแบบไหนประการใดเพื่อสงเคราะห์ท่านเพราะสงสารท่านเหลือเกินขอรับ
เออเอาโชคดีลูกเอ้ยขอบใจขอบใจจ้า ว่าไงนะไม่ได้ฟัง
โอ้โห
เอาใจความมาดูไอ้ช้างมันเข็นมัน ว่ามันยุ่งแล้วมันเข็นเก้าอี้
โอ้นี่แจ๋วจริงๆเลยนะ
ใช่
อ้าวโดยย่อก็คือว่า แม่เขาตาย
อ่า
เขาเห็นแม่ของเขานั่งข้างกองฟืนฟืนลุกพลึบไหม้แม่ตายเป็นวาระที่สอง
อ่า เออก็ดี
เกิดสงสารแม่กลัวว่าแม่จะลำบากลำบนก็อยากจะทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้ว่าจะทำแบบไหนประการใดถึงจะพอสงเคราะห์ได้ขอรับ
ถ้าต้องสร้างประปาซะแล้วว่าน้ำไปรดแม่
โอ้ เรื่องไฟต้องคู่กับน้ำงั้นเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ความจริงอย่าเชื่อนะ
อ้าว
อ้าว
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
ความจริงเดี๋ยวก่อนถามก่อน
ครับครับ
พระท่านบอกไม่เห็นมีอะไร ของธรรมดา
อ๋อ
ของธรรมดาคนเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เผา
ครับครับ
ร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราวิญญาณไปไหนแล้วร่างกายถูกเผา
ครับ
ใช่
อย่างนั้นถ้าจะทำอะไรก็ทำตามอัธยาศัยเกี่ยวกับเรื่องบุญนะ
ทำตามอัธยาศัยได้นี่เป็นวิปัสสนาญาณ
ถ้า โอ้ยังวิปัสสนาเลยครับ
ใช่ใช่พระบอกแต่เนี่ยฉันไม่รู้จะตอบไงเหมือนกัน
อ๋อ แม้เราก็จะต้องถูกเผาเหมือนกันไง
ใช่ใช่ใช่
ยกเว้นแต่หลวงพ่อ
แต่แม่ดีกว่าเรายังถูกเผา
ครับครับ
เราเป็นลูกแม่ก็ต้องถูกเผา
อ๋อ
แต่ก่อนที่เราจะถูกเผาพยายามเผาคนอื่นก่อน ใครเขาตายที่ไหนไปเผาที่นั่น
<laughs> ครับครับครับ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง
เออเอาจ้ะ
คุณแม่กิมลุยอ่าแหมวันนี้ตายกันบ่อยจริงตายหลายเจ้าท่านว่านี่ตายกันเยอะ
อ่า
คุณแม่กิมลุยได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคม คือว่าในสมัยก่อนนะคุณแม่อยู่ลพบุรีเคยทำบุญทำกุศลกับหลวงพ่อหลายครั้งหลายหนที่วัดท่าซุง แล้วก็ ไม่สบายเกี่ยวกับอะไรไม่รับรู้ทางประสาทมาสิบเอ็ดปีแล้ว ทีนี้ปัญหาที่ลูกจะเรียนถามก็คือว่า ผู้ที่ตายในลักษณะอย่างนี้คิดว่าคงจะสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ก็อยากจะหาทางช่วยเหลือสงเคราะห์ท่านจะทำบุญแบบไหนถึงจะช่วยอนุเคราะห์ท่านได้บ้างขอรับ
ที่บอกไม่สมบูรณ์ไม่รู้เรื่องไม่จริง
ไม่จริงเลยครับ
ไม่จริงเจ้าของมา
อ้าวแล้วสิ
จึงลุยมา ก็บอกเขามีจิตเป็นกุศลอยู่
โอ้คนเฉยๆนี่จิตข้างในไม่เฉยได้เลยครับ
ก็ไอ้ก่อนที่จะป่วย
โอ้
จิตก็เป็นกุศลอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ยิ่งป่วยขึ้น จิตก็ก่อกุศลมากขึ้น เพราะว่าคนป่วยมันก็คนตกน้ำ
ครับ
คนตกน้ำส่งอะไรให้ก็เกาะใช่ไหม
ครับครับ
ตอนนี้ก่อนที่มันจะป่วยหนักจิตเขาก่อกุศลก็เห็นภาพพระ เห็นภาพพระเห็นภาพไตร
ครับโอ้
ก็บอกไปยืนอธิบายนี่นะ
ครับครับ
ผิดถูกช่างแกแกว่างั้น
ครับ
ว่าไงผีว่าไงคนว่างั้น
<laughs> ว่าตังผีฮะ
ก็ลงความว่าคุณกิมลุยไม่ได้ไม่ได้ทุกข์
เอา
เห็นพระเห็นว่าไตรทุกข์ไม่ได้แล้ว
แหม แหมจริงๆนะถวายสังฆทานหลวงพ่อรู้สึกได้เปรียบกับแทบทุกคนเลยนะ เวลาตายสบายสบายจริงๆ
ไม่แน่บางคนลำบาก
ทำไมครับหลวงพ่อมีลำบากเหมือนกันเลยครับ
ไอ้ ไอ้ถังสังฆทานไปแขวนรอบๆวิมานสิ
โอ
เป็นทอง้คำหมดใช่ไหม
โอ้ครับครับ
จะไปไหนก็กลัวขโมยจะมาลัก
<laughs> เลยเลยต้องนั่งเฝ้าเลย
ต้องนั่งเฝ้า
โอ้โหเป็นทุกข์พอถวายนะ ครับแหมน่าจะดีใจนะสังฆทานนี่ จิตจับแล้วยังไปรอดได้ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ผมขอกราบเรียนถามอ่ะดิฉันขอกราบเรียนถามความผิดพลาดมากไปนิดนึงกับหลวงพ่อเจ้าค่ะ คือตอนกลางวันตั้งใจจะเอาขนมเค้ก หมูหยองกุนเชียงมาถวายเป็นส่วนตัวแต่บังเอิญหยิบผิดไป เลยกลับมาถวายกลางคืนแล้วตั้งใจถวายเป็นสังฆทาน ทีนี้การถวายเป็นสังฆทานเช่นนี้ลูกกลัวว่าหลวงพ่อจะฉันไม่ได้เกิดความไม่สบายใจขอหลวงพ่อได้เมตตาอธิบายในเรื่องนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นลายมือแล้ว
โอ้โอ้เห็นเล่นมือแล้วฉันได้เลยครับ
เห็นไหมเห็นลายมือแล้ว
โอ้
พระพุทธเจ้าบอกเห็นลายมือแล้วฉันได้ได้อรุณ
โอ้
นี่เรียกไฟฟ้ารุนไฟฟ้ารุน ฟ้ารุนฟ้ารุน
ไม่ใช่อ้าวฟ้าหลุนฟ้าหลุน
ฟ้ารุน
ไม่ใช่ฟ้าคราม
แต่ความจริงของไม่ใช่ของสุข
อ๋อครับครับ
ใช่ไหม จะเก็บไว้กี่วันก็ได้เพราะถือว่าสังฆทานมีผลสมบูรณ์แบบ
ครับครับครับ
ไม่ไม่ลำบากกับพระ
ครับแต่อานิสงส์ก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกันนะ
ได้เต็มเม็ดหน่วย
ครับครับ แม่ กราบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพ เอ่อกระผม ขอฝันนิดเดียวคือว่าอยู่ที่ริมแม่น้ำเห็นหลวงพ่อนั่งรถยนต์ผ่านมา ตัวในของผมก็กระโดดขึ้นไป อยู่บนรถยนต์กับหลวงพ่อด้วยแต่ปรากฏว่าตัวที่ไปนั่งกับหลวงพ่อนั้นกลับอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนกับตัวที่ยืนยืนอยู่บนพื้นดิน
อ้าวเธอโชคดีนะ
อยากจะกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า อารมณ์การปฏิบัติของกระผมขาดตกบกพร่องอย่างไรขอหลวงพ่อได้โปรดแนะนำด้วยเถิดขอรับ
ก็ถามตัวเองสิ นิพพิทายานมีครบหรือยัง
อัตโน โอ้นิพพิทายานนะโอ้
นิพพิทายานตัวเบื่อหน่ายเบื่อตัวเองเบื่อคนอื่นเบื่อทรัพย์สินเบื่อต่างๆเบื่อโลก
ครับครับ
แล้วก็สังขารุเปกขาญาณมีหรือยัง
โอ้
ยัง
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 <laughs> ไม่รู้ล่วงหน้าเลยนะ
โอ้โถจะมีสังขารุเปกขาญาณเป็นฆราวาสไม่ได้ตายไปแล้ว แต่พระอรหันต์
โอ้ โอ้สังขาเปรตนี่ของพระอรหันต์นะ
ใช่ใช่
อ๋อ
สองขาเปกสองขาเปก
<laughs> อ๋อ นี่นี่ตกลงว่าคนนี้คงจะอ่อน
ยังยังไม่ครบนี่
เอา
ทำได้ครบนะสังโยชน์สิบตัดให้หมดนะ
ครับครับครับ เมื่อทำได้ดังนี้แล้วก็
ก็แข็งเหมือนกัน
แข็งเหมือนกันนะ <laughs> สู้หลวงพ่อไม่ได้นะ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงปัจจุบันลูกอายุสี่สิบห้าปีทำหมันฟรีมาแล้วเกิดการป่วยไข้ไม่ค่อยดีอะไรเป็นหมันก็มาถามพระ โทษโทษพระไม่รู้เรื่อง
พระรู้
รู้รู้เหรอครับเป็นหมันน่ะ
รู้ฟังเขาบ่อยๆ
<laughs> นี่ขนาดอยู่วัดก็ยังแว่วเห็นนะ
เอาวัดเป็นที่ลงข่าวตัว
<laughs> อ๋อศูนย์รวม
ใครๆมาระบายที่วัดนั่นแหละ
โอ
ตัวหนั้กเลย
ครับครับครับ ตั้งแต่ทำหมันแล้วปรากฏรูปร่างกายไม่ดีเลยจะต้องเข้าโรงพยาบาลวันที่สี่มกรานี้เป็นแน่นอน ลูกเรียนถามว่าก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรนั้นไม่ถามถามว่า ลูกควรจะตั้งอารมณ์พระกรรมฐานแบบไหนอย่างไรเผื่อว่าอยู่หรือไปจะได้สะดวกเจ้าค่ะ
ได้แค่ไหนทำแค่นั้นสิ
ได้แค่ไหนทำแค่นั้น
ใช่ใช่
โอ้
ได้แค่ไหนทำแค่นั้นสามารถทำได้จิตตั้งใจพระนิพพานไว้
โอ
นั่นนั่นสูงสุดแค่นั้นนะ
้ เกาะอันนั้นไว้เลยนะเกิดหมอผ่าตัดตายไปก็
ใช่ใช่ใช่ ไปนิพพานให้ชวนหมอไปด้วย
สบายเลย ขาด ขาดสังฆทานซอยสะลมไปอีกหนึ่งหลาย
ยังไม่ตายไม่ตายไม่ได้
ครับโอ้ยังตายไม่ได้นะ
ใช้ขาดได้ได้
ครับอ๋อ อ๋อที่ที่ที่ไม่อยากให้ญาติโยมตายนี่ก็เพราะ
ที่ถูกแล้ว
โอ้ถูกแล้ว
ไอ้เมนที่วัดทรงสร้างไว้แช่งไว้เลยนะ
โอ้
ห้ามคนตาย
โอ้โห
ไม่
เพราะ
ขาดรายได้
โอ้ ตายแล้วก็ได้ครั้งเดียวงั้นนะ
ใช่ที่นี่เขาใส่บาตรบ้างทำบุญบ้างถึงไม่ได้ไม่มากก็ได้บ่อยๆโถกังโถกัง
ครับ อะไรโถโถอีกแล้ว เพิ่งได้ยินเนี่ยมาว่ารีบ
พระพุทธเจ้าบอกน้ำฝนตกทีละหยาดทีละหยาดโถกังกังทีละหยาดทีละหยาด
โอ้
น้ำฝนตกแมะแมะเล็กๆแล้วน้ำตาลเมานะ
แม่แม่ ครับครับ
เพราะนั้นอย่างน้ำตาลเหมือนกัน ตกทีน้อยสามารถทำภาชนะให้เต็มได้ชั้นใด บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายทำบ่อยๆแต่ก็ทำไม่มากเราสามารถทำบารมีให้เต็มได้
อ๋อ
ได้เลยจ้ะ
อย่างนั้นก็ต้องแหมะแหมะต่อไปนะ กราบเรียนถามหลวงพ่อที่เคารพเงิน เหรียญบาทวิรัตโยที่ใส่ลูกก็แลกเป็นธนบัตรมาถวายหลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว แล้วเงินนั้นก็ จะหยอดต่อไปตามปกติอย่างเดิม สมมุติว่าเราจะเอาเงินนั้น ไปใช้ อีกอย่างอื่นจะได้ไหมเพราะว่าแลกไปแล้ว
ได้ได้ ได้ได้
แต่มีนิดเดียวคือว่าลูกเลยอธิษฐานไว้ว่าเพราะอันใดก็ตามความไม่ดีอะไรก็ตามก็ขอได้โปรดติดตามสังฆทานนี้ไปด้วยนี่ไอเหรียญก็กลับไป กลัวมันจะย้อนมาอีก มันจะย้อนไหมหลวงพ่อ
ไม่ไม่ย้อนที่ไปไปแล้ว
อ๋อ
ที่ไปแล้วก็แล้วไปไม่มาตรงไอ้ตัวใหม่ตามขึ้นมาใหม่สิ
อ๋อ
อกุศลเราไม่ทำอย่างเดียว
ครับครับ
แล้วเราไม่ทำชาติเดียวทำหลายๆชาติทำหลายๆอย่างใช่ไหม
ครับครับ กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง หนูอยู่บ้านเลขที่ สี่แปดเจ็ด สุขุมวิทกทมพระโขนง ปรากฏว่าโชคดีเหลือเกินมีคนเอาของมาโรยใส่หน้าร้านเป็นประจำเพราะว่าไม่ถูกกันหรือเขาอาจจะกลั่นแกล้ง หนูใช้ของดีของหลวงพ่อกำจัดปัดเป่าปรากฏว่าคุ้มครองได้ดีเป็นอย่างมากแต่ยังไม่มั่นใจว่าจะคุ้มครองตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ลูกจึงขอเรียนถามหลวงพ่อว่าจะมีอะไรดีไปกว่านั้นเพื่อจะป้องกันได้ตลอดชีวิตมีหรือเปล่าเจ้าคะ
มีมีมี
มีโอ้โหไม่เคยขาดเลยวัดนี้นะ
มี
อะไรครับหลวงพ่อ
มีดอเด็กสระอี
รอเด็กสระอี ดี เออจะไปแก้ไงตลอดชีวิต
ก็ถามมีดีไหมนี่ก็มี
อ๋อดอยดีเนี่ยพี่โทโหฉัน
ไอ้ขี้หมา
แหมบอกจะง่ายก็ง่ายเลยนะ
ก็ใช้ตามนั้นนะที่เคยใช้มาแล้วนะให้มั่นใจสิ
เคยใช้ เคยใช้อย่างไหนใช้อย่างนั้นต่อไปงั้นนะครับ
ก็ คือว่าของพวกนี้ไม่เสื่อมมันอยู่ที่เราถ้ากำลังใจเรามั่นคงก็ไม่มีเสื่อม
ครับครับ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงเมื่อวันเสาร์ที่แล้วธันวาคุณแม่ แกเป็นโรคประหลาด นอนหลับ สามวันสามคืนไม่ยอมตื่น ตื่นมาไม่ยอมหลับ หลับแล้วก็ตายไปเลย ทีนี้ว่าก่อนที่แม่จะตายได้อุตส่าห์ลืมตามาดูแวบ แล้วก็ตายจริงๆไปเลย คนที่ตายในลักษณะแบบนี้จะต้องทำบุญประเภทไหนถึงจะช่วยสงเคราะห์คุณแม่ได้เพื่อเป็นกตัญญูกตเวทิตาเจ้าค่ะ
เอาอย่างจริงนะเอาอย่างไม่จริง
เอาเอาจริงดิอ๋อมีสองอย่างเลยครับ
ใช่
เอาทั้งสองอย่างเลยที่เผื่อจะได้ความรู้
เอาสองอย่างเอาอย่างไม่จริงนะ
ครับ
แม่สั่งให้เอาทองคำทำช้างเท่าทองคำทำช้างตัวใหญ่ๆถวายวัดท่าซุง
โอ้โห
นี่อย่างไม่จริง
ครับครับครับคงจะหลายตันแน่คราวนี้นะ
เอาอย่าง เอาอย่างจริงๆไหมนะเอ้แม่ขาวแล้วดำนั้นเนี่ย
ครับ แม่นี่ก็
คนนี้ไม่ค่อยจะขาวนะ
ครับครับ
ถ้าเอาอย่างจริงๆแม่ก็บอกสมบูรณ์แล้วเนี่ย
ขอสมบูรณ์แล้วเหรอครับ
ใช่ ให้อะไรก็ได้ตามชอบใจนะ
ครับครับครับ เออค่อยโล่งใจไปได้หน่อย กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกได้เพ่ง พระวิสุทธิเทพ โดยใช้ภาวนานะมะพะทะ จนกระทั่ง จับได้เป็นกสิณ เมื่อเป็นกสิณแล้วก็ปรากฏว่านิ่งแน่อยู่แค่นั้น อยากจะให้อะไรได้ฌานสี่ฌานแปดเหมือนกับเขาบ้างไม่รู้ว่าจะต่อไปอีแบบไหนขอให้หลวงพ่อช่วยแนะเพื่อเป็นหนทางสัมมาปฏิบัติด้วยเถิดขอรับ
เอาสักสามสิบปีดีไหม
สามสิบปีใช่เหรอครับ
ทำเองนะสามสิบปีไม่แน่จะได้ทำไมแม่เขาฝึก
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้นี่ลูกศิษย์
ทำเองถ้าสิบปีได้ต้องถือว่าเก่งมาก
ครับครับครับ
ใช่ไหม นี่ต้องให้เขาฝึกให้นะเขาจะเข้าใจ
ครับ อย่างนี้ถ้าหากว่ามาแบบมโนมยิทธิญาณแปดก็จะไปง่าย
ใช่ใช่ใช่พอเดี๋ยวเดียวก็ได้
ครับครับครับ ไม่ต้องอะไรเลยลงทุนสลึงเดียวจะแท้เลยนะ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกเห็นเขานำพระพุทธรูปไปถวายท่านท้าวมหาพรหมหลายองค์ ส่วนใหญ่ก็นำไปแก้บนลูกไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ขอซื้อมาบูชาที่บ้าน มีคนข้างบ้านบอกว่าพระแก้บนไม่ดี อะไรที่ไม่ดีจะติดอยู่ที่พระพระมาถึงบ้านสิ่งไม่ดีก็จะตามมาด้วยลูกเลยไม่สบายใจอยากจะมาถวายซอยสายลมถวายหลวงพ่อไปไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะรับได้หรือเปล่า
แต่พระหน้าตักกี่นิ้วนะ
ก็ ส่วนมากก็ห้านิ้วกับเก้านิ้วครับ
ตกลงตกลง สวยไหม
ผมต้องมีถามสวยไหมนะ
เอาพระที่ เขาเดี๋ยวเขาเขาชุบทองสวยๆปิดทองสวยมี
อ๋อ
ไอ้ที่ไม่สวยมี
แล้วหลวงพ่อไม่กลัวอะไรที่เขาบนบนจะติดไปวัดท่าซุงเหรอครับ
ไม่เป็นไรฉันชำนาญแล้ว
ชำนาญแบบไหนครับ
ไอ้วัดนี่มันที่เก็บความซวย
โอ้โห
ใช่ไหม
ครับครับ
ความซวยต่างๆจะถึงวัดมันสลายตัว
อ๋อ
อย่างแมวห้าซวยบ้านใช้ไม่ได้เขาปล่อยวัดก็หมดซวย
อ๋อ
หมาหกชาวบ้านเขาไม่เลี้ยงเพราะมันซวยเขาปล่อยวัดก็หมดซวย
ครับครับ
ในคนตายเขาไม่เก็บไว้ที่บ้านมันเหม็นเขาปล่อยวัดก็หมดซวย พระรวยเลย
อ๋อ โอ้เอาไปถึงวัดนี่หายหมดเลยนะ
หายหมดเหลือแต่รวยตัวเดียวซวยไม่มีซอไม่มีเหลือแต่รอ
<laughs> อ๋อ อย่างไงก็ตัดก็ตกลงว่าเอามาถวายหลวงพ่อได้นะ
ได้ตกลงตกลงแต่ความ
ถ้าถ้าสมมติถ้าสมมติจะ
ความจริงไม่มีอะไรติดมาหรอก
อ๋อไม่มีอะไรติดมานะ
จะไปหลอกเขาเลย
ครับครับ
ไปเสียตังค์เปล่า
ครับครับอ๋ออย่างงี้ไว้ไว้ที่บ้านบูชาก็คงไม่เป็นไรนะ
บูชาก็มีผลสมบูรณ์แบบไม่มีโทษไม่มีโทษอะไรจะติดพระ
อ๋อ
ไม่มี
ครับครับ
แม้แต่เจ้าหนี้ยังไม่ติดเลย
อ๋อหลวงพ่อไม่ไม่ไม่ติดเหรอ
จะไม่ติดอะไร
ทำไมครับพ่อ
เจ้าหนี้เขาอยู่บ้านเขาฉันอยู่ที่วัดฉัน
โอ้ มีอย่างนี้ซะด้วยเหรอ
อ้าว ถ้าติดก็ต้องนั่งติดติดกันติ
อ๋อ
อ๋อ
แหมภาษาอีเดียมเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ตามหลวงพ่อไม่ค่อยทัน
เออว่า
กราบเท้าหลวงพ่อผู้มีเมตตาสูงยิ่ง ลูกได้อ่านหนังสือธรรมวิโมกข์ ตอนหนึ่งบอกว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นจะเป็นเหตุให้เราต่อไปต้องไปเกิดให้เขาฆ่าเท่าจำนวนที่เราเคยฆ่าเขา ลูกใจหายใจคว่ำไปอย่างมากเพราะตั้งแต่เกิดมา เอ่อแมอะไร มดแมลงสาบยุงก็คงราวๆสักสองสามหมื่นเศษ
นี่น้อยนะเนี่ย
น้อยอีกแล้วครับหลวงพ่อ
น้อยน้อยน้อยกว่าฉัน
อ้าว
ฉันจุดป่าตายมากกว่านั้นอีก
โอ้โห
ป้าไปเถอะ
อ้าว <laughs> หมายนี้แสดงว่าบารมีหลวงพ่อนี่ดีกว่าอย่างคนนี้นะ
ดีกว่าดีกว่า
อ๋อ อ่าเมื่อเป็นเช่นนี้ก็อยากจะขอคำแนะนำจากหลวงพ่อเพื่อแก้ไขหนักเป็นเบาหรือเบาเป็นหายเลยเพราะว่าตอนนี้ชักเริ่มกลุ้มใจนิดๆแล้วเพราะเป็นจำนวนหมื่นชาติ
มันเกี่ยวกับราคานะ
ราราคายังไงหลวงพ่อ
ถ้าละเงินมากๆก็หายเลยได้
โอ้ มีอย่างนี้ซะด้วยเหรอ โอ้
เอาเอางี้ก็แล้วกันนี่นะ
เพื่อความสบายใจเรา
เพื่อใจเบานะ
ครับครับครับ
แล้วมันจะได้ไม่เกาะ เวลาทำบุญทุกครั้งที่ส่งสนให้ ให้เขาอโหสิกรรม
ครับครับ
สัตว์อะไรก็ตามทีนะ
ครับ
แล้วเราก็ถือว่าสัตว์ประเภทนี้อโหสิกรรมแล้ว
โอ้
จิตได้ไม่เกาะ
ครับครับ
เมื่อจิตไม่เกาะแล้วจิตก็ไปเกาะส่วนที่เป็นกุศลอย่างเดียว อย่าตามนึกถึงอกุศล